โย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกัน อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองในรอบปีใหม่ อืม อันนี้ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยครับ เพราะเคยแคะกันมาแล้ว แล้วก็รู้ว่า ไม่ต้องใช้ตัวนำละ ตัวเนี้ยแสะแล้วก็งัดออกมาเลยครับ เป็นขี้หูแฉะนะครับ แต่ด้านในเนี่ยจะแห้งแล้วแน่นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ที่แฉะๆก็ออกมาแล้ว อืม เอ้า มีเศษผม ก็หวังว่าข้างในคงไม่มีแน่นๆ โอ้ โชคดีครับ ไม่มี ไม่มี มีแต่แฉะๆอย่างนี้ครับ เพราะถ้าข้างในมีขี้หูแห้งหรือว่าแน่นมีจะแคะยากมากเพราะรูหูเล็ก เป็นผู้ชายตัวใหญ่รูหูเล็ก อ้าว มีละ ตรงนี้มุมเล็กมากนะครับ อืม ตอนนี้ก็ อ่า โอ้ ไปถึงขอบแก้วหู เดี๋ยวพอเอานี้ออกได้นี่ ก่อนนะ ผมต้องใช้ ผมจะใช้วิธี ไม่รู้แน่นหรือเปล่า คีบแล้วก็ขยับ ออกมาทีละนิด อืม ขาดตอนอีกบ้าบอคอแตกมาก อืม ผมต้องลองเสี่ยงใช้ตัวนี้เข้าไปหมุนแล้วครับ เฮียอาจจะเจ็บหน่อยนะ แน่นมากครับ หลุดครับแต่หลุดเข้าไปข้างในเวรกรรมของผมอีก หลุดแต่หลุดเข้าไปข้างในเนี่ยนะ แทนที่เป็นงานง่ายเป็นงานงอกไปเลยฮะ ผมต้องแซะใหม่อีกครั้งนะครับ โอ้โหมันเป็นขี้หูแห้งติด หวังว่าชิ้นนี้จะไปต่อกับชิ้นนั้นแล้วก็ สามารถเอาออกได้นะครับ ถ้าโชคดีก็ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วออกง่ายๆละกัน เฮียมันจะดึงและตึงหน่อยนะครับ ไม่หน่อยเยอะเลยอ่ะ อ่า อ๋อผมวางได้แล้วครับ หมุน อ๋อเหนียวแน่น ผมพยายามทำมือให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ โอ้หลุดเดี๋ยวผมเสียบเข้าไปใหม่ ผมหมุนอีกครั้งหนึ่ง อ้ามันหลุด ตายแล้วหลุดสองรอบ อืม อ่ายังมีมุมเสียบอยู่ อันนี้ผมเสียบแล้วมาลองหมุนย้อนกลับอีกข้างหนึ่ง อ่าตอนนี้หลุดไหลออกได้ครับ อุ้ยตายละทำไงดีวะ ถึงขอบแก้วหูแล้วครับตึงเจ็บนิดนึงนะเฮียโอเคหลุด อ่า จบครับโอ้เวรกรรม เฮ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยนี่เพราะว่าผมไปกั้นหายใจนานไปนะครับ กั้นหายใจไม่พอยังนั่งโมอีก เดี๋ยวนะ ผมจะขี้ให้ทางบ้านดู ว่ามันเหนียวแน่นขนาดไหน โอ้โห ถ้าไม่มีกล้องเดี๋ยวผมจะเอานิ้วแงะแงะให้ดูเลยนะครับ มันแงะไม่ได้แฮะ ไม่รู้ข้างไหนเป็นข้างไหนวะ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าขี้หูออกหมดละ อันนี้เราจะล้างน้ำได้เฉพาะข้างนอกนะครับเพราะเฮียไม่อยากให้ไปล้างข้างใน เพราะเฮียกลัวหูอื้อแล้วก็ไม่ชอบเอ่อล้างข้างในแก้วหู ไม่ชอบน้ำที่ตกค้างไม่ชอบอะไรนั่นเดี๋ยวเราจะแค่ หยอดไอ้ข้างนอกเนี่ยเพราะว่าข้างนอกมันมีเหลืองๆอย่างเงี้ย คือขี้หูข้างนอกเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ มันจะเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยขี้หูข้างนอก โอ้ยังไม่ได้ให้เฮียดูเลย อ่ะเฮียดูติดนี้นี่ ที่ออกมาจากขอบหูอ่ะ คือด้านในเนี่ยมันจะรูเล็กแล้วก็แคบ และรูมันเนี่ยใหญ่กว่าอีตัวเนี้ยแค่ข้างละไม่ถึงสองมิลนะมันเล็กมากอะเวลาหมุนเนี่ยโอกาสที่จะกระทบแล้วบาดเจ็บมันสูง เดี๋ยวผมจะทำการล้างโดยใช้น้ำยานิดเดียวนะครับ สำหรับคนที่จะดูปั่นอะไร สำลีคลิปนี้นี่ขอบอกไว้เลยว่า อาจจะต้องผิดหวังนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ปั่นนานเลยครับเพราะว่าตัวเฮียเนี่ย เหมือนเหมือนกับเฮียตีครับหูเขาจะบางปั่นมากเดี๋ยวอักเสบครับ งั้นผมก็จะเน้นแค่ตรงกลางหูกับขอบนอกหูแล้วก็ แค่เอาไอ้ ขี้หูแฉะล้างออกแค่นั้นนะครับ แค่หมุนหมุนข้างนอกเนี่ย แล้วไอ้ข้างในเดี๋ยวผมจะแค่ ทำเล็กๆแล้วก็ไปดูดถ้ามันมีเศษออกมาแล้วก็ให้ออกมานะครับ แต่ว่า ข้างในนี่น้ำไปไม่ถึงนะครับ มันไปแค่ตรงกลางเพราะผมใส่ไปนิดเดียว เนี่ยขี้หูที่เป็นเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีเศษติดมาอย่างเงี้ยข้างในอาจจะมีนิดๆหน่อยๆ แต่เดี๋ยวดูดเข้าไปทีเดียวก็ออกหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมทำเป็นอ่าจะต้องเล็กพิเศษหน่อยเพราะว่า หูข้างในเล็กกว่าปกติมาก ก็จะบีบตรงโคนแน่นๆเลยนะครับ แล้วตรงปลายเนี่ยเราก็จะทำเรียวแหลมเล็กเท่าที่จะทำได้ ส่วนท่อนนี้ที่ผมทำเนี้ยเพื่อว่า ไม่ ให้อยากให้มันโค้งแล้วก็ให้มันหลุดออกมาได้ทีเดียว เพราะทำปลายแบบนี้มันจะช่วยให้หมุนไปได้ทุกมุมนะครับโดยแค่ขยับตรงด้าม และปลายมันก็จะหมุนหมุนบางครั้งผมก็จะทำแบบนี้บางครั้งก็ไม่ทำ ก็แล้วแต่ขนาดหูหรือว่ามุมที่ผมจะต้องถ่าย เรื่องของเรื่องผมเอ่อเน้นไปที่มุมถ่ายด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้ทำทุกหัวนะครับอ่าไม่ได้ทำทุกทุกคลิปนะ อ่าออกมาแล้วมีเศษผมติดมาด้วย อันนี้มุมที่มองไปด้านในไม่มีปัญหาแล้วเราก็มาทำต่ออีกครั้งหนึ่ง อ่าเอามาเอามา เอาละ โอเค ไม่มีอะไรติดไม่มีปัญหาอะไรครับ สบายละ โอเค อ่า หมดครับหมดหมดเราไปข้างนู้นกันดีกว่า โยกกลับมาดูข้างขวากันต่อ ข้างขวานี่ก็ดูจากตรงนี้เนี่ยข้างนอกสะอาดมากเลยครับ สะอาดอย่างนี้เป็นรอยเล็บหรือเปล่าเฮียเอาเล็บแคะกาข้างเนี้ยถึงจะ สะอาดเอี่ยมเลยด้านนอกเนี่ย
อืม ไม่ได้เอาอะไรแค่สักอย่าง
คอตตอนบัดนิดนึง
ไม่ ไม่มีเลย
จริงเหรอ
อืม
เอาผ้าแหย่เข้าไปอย่างเดียว
อาบน้ำสระผมก็ผ้าเช็ดนิดหน่อย
อ๋อ ครั้งนี้มัน ไม่มีขี้หูแฉะเลยครับ ขี้หูแผ่นก็อ๋อมีตรงกลางนิดเดียวครับ มีตรงกลางนิดเดียวน่าจะนิ้วเข้าไปไม่ถึงครับ อ่าออกมาแล้วนี่ไง อืม อ่าถ้าเป็นงี้ก็สบายครับ ก็ ไม่มีอะไร มีแต่ผงผงผงนิดเดียวเอง ข้างนี้ง่ายกว่าข้างนู้นครับ ขี้หูที่แฉะๆอยู่ตรงกลางก็ออกง่ายนะครับ ไม่มีผลกระทบอะไร อ่า นี่ไงเห็นไหม โอ้ใครเอาจักรยานมาวะน่ะ อ๋อเพื่อนผมเอง ขี่จักรยานมาสองคนผัวเมีย ก็ไม่มีอะไรแล้วครับตรงกลางก็อ๋อมีนิดหนึ่งอ้าออกแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะล้างขอบนอกเหมือนเดิมครับเพราะเฮียไม่ชอบล้างข้างในก็ใช้น้ำยานิดหนึ่ง ก็จะขัดใจกับกลุ่มที่ชอบปั่นสำลีนะครับต้องขอโทษด้วย แต่พยายามจะปั่นให้ดูมันๆแล้วกันนะครับ ก็จะใช้เทคนิคเดิมเลยนะครับเอาแค่ตรงกลางกับข้างนอกออก มา อ๋อน้ำยาอยู่ตรงนี้เราก็หมุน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 ข้างนอกนี่เลยครับ เห็นไหมครับหมุนแต่ข้างนอกกับตรงกลางนะครับตรงอื่นเราไม่หมุนเลย ข้างนอกกับตรงกลาง อืมฮึฮึ โย โอ้โหแดดส่องมาไม่ถึงหูลูกค้าก็จริงนะครับแต่ลำตัวผมนี่ ตอนนี้ไหม้ไปแล้วครับผมลืมเอาผ้ามาบังไว้อะ ผมก็ว่าทำไมมันร้อนทีละซีก ก็เนี่ยครับเห็นไหมครับอ๋อมีเศษผมติดด้วยแล้วก็ขี้หูออกมาด้วย บางทีเราก็ตัดผมก็หลุดเข้าไปข้างในนะครับเศษผม บางทีก็ไม่ใช่เศษผมจากการตัดแต่เนี่ยเศษผมจากการตัดอะเพราะมันสั้น ถ้าเป็นผมยาวๆขนาดหนึ่งเซนสองเซนเนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเป็นเส้นผมที่หลุดร่วงจากการนอนมานะครับ ตอนนี้เราทำสำลียาวเพื่อที่จะไปปั่นข้างในเล่นเฉยๆนะครับ อ่าตอนนี้ถึงแก้วหูแล้วครับ ก็ มีอะไรออกมาไหม ตอนนี้ผมทำให้เขาม้วนแล้วนะครับแล้วก็มาที่ตรงกลางหู เสร็จนี้มาที่มุมครับ มันเอากระจกมาบังไอ้กระจกมาบังว่าเอาจักรยานมาพิงกระจกไม่กลัวแตกเลยนะเพื่อนผมเนี่ย อืม ก็ด้านในมีขี้หูผงนิดเดียวครับอ๋อมีขนอ่อน <laughs> มีขนอ่อนที่หลุดเข้าไปข้างในแล้วหลุดออกมาได้ อันนี้ความบังเอิญนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลย เพราะว่าไอ้ตอนที่สำลีเราบอกว่าเราแหย่เข้าไปอ่า น้ำยาไม่ถึงในแก้วหูก็จริงนะครับแต่ตอนที่มันเข้าไปมันก็ผ่านความชื้นเล็กน้อยมันไปดูดออกมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องฟุกไป ตอนนี้ก็จะเน้นสำลีไปตรงแก้วหูเหมือนเดิมเลยครับ ปลายจะเล็กมากนะครับแต่เราจะไม่ทำกันนาน อ่าอ่า เอาแค่หอมปากหอมคอครับ อ่าจบจบจบตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูขี้หูรวม แต่ว่าขี้หูรวมก็ไม่ได้มีแต่ข้างซ้ายอะครับข้างขวามีนิดเดียว เราจะโชว์ขี้หูข้างซ้ายกันนะครับโย มาดูครับเอวนี่ไงเห็นไหม อันนี้ผมยังไม่ได้ขี้ออกมานะจะขี้ออกมาใหญ่มากเลยใหญ่กว่าเล็บนิ้วโป้งอีกอ่ะ ดูอ่ะมันก็ใหญ่กว่านิ้วก้อยแล้วเนี่ยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ